ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีมาแชร์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพี่ดวงเฮงจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ ฝันว่าท้าวเวสสุวรรณไปหา
ท้าวเวสสุวรรณเพิ่นไปหาอยู่เฮียนจ้ะ
โอ้ พี่อยู่คนบ้านไหนครับนี่
อยู่บัญชีทานจ้ะ
จังหวัดเนี่ยเนาะ
ขอนแก่นจ้ะอยู่ขอนแก่นแม่นค่ะ
อยู่ขอนแก่น ศรีธาตุป่ะ
ศรีฐานจ้ะ
ศรีฐานขอนแก่น
อยู่ในเมืองแม่นจ้ะ
ยังไงครับเล่าให้ฟังชัดๆอีกทีหน่อยครับ
วันคืนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ
ลูก ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ตรงหัวที่นอนก็คือแบบ
อืม
เดินแบบเดินเดินเหมือนไม่ใช่คนเดินนะคะเสียงเท้าหนักมาก
อืม อืม
แล้วทุกๆการเดินอ่ะจะได้ยินเสียงคือหนักกว่าฝีเท้าคือดังตุ้มเหมือนเราทุ่มลูกบอลลงพื้น
อืม อืม
คือเสียงมันดังมากแต่ว่าไม่มีใครได้ยินเลยได้ยินอยู่คนเดียว
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็คือเคยขอไปว่าอยากถูกหวย ถ้าถูกหวยจะได้มาไหว้ แต่ทีเนี้ยงวดนั้นนะอาจารย์ให้09เอ้ย0แต่ทีนี้มันไม่มีศูนย์เลยแต่ถูก
ถูก
เพราะว่าไปเข้าฝันลูกสาวให้มาบอกหวย
อืม
แล้วลูกสาวก็บอก63
63
ค่ะ
โอ้โหก็เลยถูก63
ใช่ค่ะก็เลยถูก63
อืม
ก่อนทีแรกอาจจะไม่ซื้อตามลูกสาวเพราะว่าลูกสาวบอกหวยไม่เคยถูก
อืม
แต่ทีเนี้ยพอกำลังจะซื้อหวยอ่ะ ได้ยินเสียงคนบอก
ครับ
พูดเหมือนสำเนียงแบบ เหมือนคนแบบพูดอีสานแต่เป็นสำเนียงออกเขมรนะคะ
อืม
แต่พูดแบบ ทำไมไม่ซื้อเป็นอย่างคือว่าซื้อหวยลูกสาวบอก
อืม มีคน
เพิ่นเว้าจังซี่แม่นจ้ะแต่ว่าเว้าออกคือคนเว้าเขมรนะ
อันนี้ในฝันใช่ไหม
บ่จ้ะ
อันนี้ของจริงเลย
ได้ยินแววเลยจ้ะได้ยินนางกดโทรศัพท์กำลังสิซื้อเลขอยู่นี่จ้ะ
โอ้ย อืม
เพิ่นก็เลยได้ซื้อ63นำเพิ่น
เออ
ก็เลยได้ถูกนำก็เลยได้มาคืนนั้นผ่านอันมื้อที่เลขออก63นั่นผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละจ้ะก็ได้ยินเสียงคือว่าตอนนั้นน่ะคิดเลยว่าป๊าดเพิ่นมานำให้ไป
ครับ คือท้าวเวสสุวรรณ ที่ว่าได้ยินเสียงบนหัวนอน
แม่นได้ยินแบบ แม่นจ้ะเที่ยแรกคิดว่าเอาเสียงฝีเท้าคือน่ะดังแฮงแล้วคือสิมีเสียงตุ่มหนึ่งที่หนักกว่าฝีเท้า
อืม
มาเบิ่งเพิ่นอ๋อเสียงกระบองเพิ่น
เสียงกระบองเมื่อสักครู่เดินไปที่ท้าวเวสสุวรรณยังครับ
ไปมาแล้วจ้ะ
จุดธูปแล้วด้วยนะครับเนาะ
จ้ะ
จุดธูปแล้วธูปตรงที่จุดนี้ตรงกับเลข ของอาจารย์เหมือนกันนะครับเนี่ย
<laughs> กลับหัวจ้ะ
นั่น มาดูครับมาดูครับ นี่จุดไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ น้องเขาจะกลับเนาะ แล้วเขาบอกว่า เล่าความฝันให้ ทีมงานฟังนะครับนี่ครับเลย616เอาเดี๋ยวเราจะกลับหัวให้ดูเลยครับกลับหัวกล้องกันเลยเอา นี่เห็นไหม จะกลับหัวก็จะเป็น9119ก็ได้เลยครับโอ้ยนี่ครับ เลขของ น้องเขาเลยครับเด้อเมื่อสักครู่ไป
ไปมาแล้วค่ะเรียบร้อย
เป็นยังไงครับความรู้สึก
จ้ะคิดว่าสิได้มาอีกอยู่ดอก
ดี
จังใดก็ต้องมาอีกจ้ะ
ไปกราบมาแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปกราบท้าวเวสสุวรรณมาแล้วเด้อครับนี่
คันผู้ใดมาสิบ่ผิดหวังเลยจ้ะเทิงแบบเทิงงามเทิง
สวยไหม
งามแฮงจ้ะแล้วก็
ครับบรรยากาศเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่คนเดินทางมาจากขอนแก่นเนาะ
จ้ะล่าสุดกะถ่ายรูปแล้วจ้ะแล้วก็ขึ้นโปรไฟล์แล้วเด้อ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอเคครับ
<laughs> หน้าปกเรียบร้อยจ้ะ ศรัทธาแฮงจ้ะบอกเลย
มาแต่เช้า
เสียดายบ่ได้มาหาอาจารย์ก็อยากเห็นอาจารย์ตัวจริง
เอามาอยู่บ่
อาจารย์น็อตนะจ๊ะอยากเห็น
อยู่ได้ไหมวันนี้
บ่ได้เลยจ้ะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้อง
ต้องรีบกลับไปซื้อหวย
<laughs> เหมารถเพิ่นมาเพิ่นเจ้าของรถเพิ่นอันนี้จ้ะ
อ๋อมาสักครู่เจ้าของรถบ่
แม่น บ่แม่นจ้ะว่างหันเหมารถเพิ่นมา จ้ะ กับเหมาได้โชคแบบ ฮานอยล่าสุดกับเพิ่นก็มาบอกจ้ะเที่ยแรกถือเลขกะเงินบ่เหลือว่าสิมา ก็ได้ฮานอยนำเพิ่นอีก93
93
39
นะ
เพิ่นก็ว่าเที่ยแรกว่าบ่ได้คิดว่าสิซื้อ เพิ่นก็มาบอกได้ยินเสียงนี่ล่ะจ้ะ
ได้ยินเสียงกระซิบเลยว่า
คือบ่ซื้อ
คือบ่ซื้อหวยคือบ่ซื้อแล้วก็ต้องตัดสินใจต้องซื้อแล้วก็ถูก
แม่น จ้ะก็เลยได้ซื้อก็ถือ
มาตลอดไม่ว่าทำเป็นฮานอยแต่หวยใหญ่ก็ถูก63
จ้ะ แม่นจ้ะถือ 63
ตรงๆ กระซิบบอกข้างหูเลย
แม่น
โอ้โห
บ่ได้บอกตัวเลขเลยจ้ะแต่ว่าเพิ่นเว้าว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อนำเลขเป็นหยังคือบ่ซื้อเลขนำลูกสาวเพิ่นว่าจั่งซี้
ทำไมไม่ซื้อตัวนี้
กำลังกดมือสิซื้อเลขนี่ล่ะจ้ะเพิ่นเว้าขึ้นมาเลยแล้วก็เสียงเพิ่นเว้าคือคนเว้าอีสานแต่เว้าออกสำเนียงเขมร จ้ะก็เลยได้มาเที่ยแรกว่าบ่มีเงินสิมาเด้นี่
แล้วคิดยังไงถึงมาท้าวเวสสุวรรณที่ตำหนักอาจารย์นทีทุกที่ก็มีนะ
กะหลังจากที่บอกเพิ่นว่าคันถูกเลขสิมาไหว้
มาไหว้ที่ตำหนัก
เที่ยแรกน่ะเปิดไปพ้ออาจารย์นอตตี้อยู่ใน TikTok จ้ะแล้วก็เลยว่าเอ้าให้ถูกนำแหน่อยากถูกเที่ยนั้นเพิ่นว่าให้0เนาะ
ครับ
ก็ว่าอยากถูกนำเพิ่นก็ซื้อ08นั่นล่ะ
ครับ
จ้ะก็อยากถูกนำเพิ่นก็เลยว่าขอคันให้ถูกแต่ว่าบ่คิดว่าสิถูกเพราะว่า63น่ะบ่ได้ว่าสิซื้อ จ้ะ ก็เลยว่า <laughs> ก็เลยได้ดีละแม่น
ถูกเยอะ ถูกเยอะไหมครับถูกเยอะไหม
จ้ะ บ่หลายจ้ะ ถูกหน่อยเดียวเพราะว่าแม่นก็ไปเก็งหวยนำอาจารย์นำแต่ว่าก็ติดตามเที่ยแรกจ้ะ
ถึงหน่อยเดียว อ๋อ ครับ
งวดแรกเลยแต่ก็บ่ได้แต่คือจั่งอาจารย์เพิ่นว่าปู่ก็คัดคนคือกัน
อืม
จ้ะบ่แม่นว่าผู้ใดเปิดมาพ้อก็สิได้เบิดแม่นจ้ะบ่แม่นจะสิได้
ก็จะซื้อได้หมดเลยเนาะเออ ครับ
ก็ได้นำเพิ่นได้ย่องๆได้หลายงวดอยู่จ้ะแต่เทิงแบบเปิดมาพ้อบางเอียงก็ที่เพิ่นบอก16บ่
อืม
นั่นก็ได้คือกันจ้ะ
1660เอ้ย16บ่
16หวยเวียดนามบ่
อ๋อครับแต่ส่วนมากอาจารย์จะเข้าดีนะเวียดนามกับลาว
จ้ะถ้าหนูจำบ่ผิดแต่ว่าบ่ได้ถูกตุ่มจ้ะแต่ว่าก็ถูกนำเพิ่นเรื่อยๆเทิง
อืมเอ้านะครับ
จ้ะ
โอ้เนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับโอ้เนาะ
สิได้มาอีกอยู่ดอกจ่าจักห้น่อยดีล่ะ
โอ ครับ มีไปกระซิบบอกข้างหูนะครับว่าทำไมไม่ซื้อเลขตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เอา ก็ยินดีด้วยครับวันนี้เอาให้
จ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้เนาะครับคุณพี่เขา เอามั่นใจว่าต้องเป็นท้าวเวสสุวรรณแน่นอนเนาะ ที่ว่า ไปเดินอยู่บนหัวนอนนะครับเดินเสียงหนักๆนะก็คงจะเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เนาะที่เดินมาไปหาเนาะถึงบ้านเอ้าเดี๋ยวไปดูหน่อยครับว่า นะครับบางท่านก็ได้โชคกับ ปู่องค์ดำแล้วก็บางท่านก็ได้โชคกับ ท้าวเวสสุวรรณเนาะ แกเดินมาเห็นแกขนลุกเลยครับว่าโอ้เนี่ยองค์นี้แหละที่ไปเข้าฝันนะไปเข้าฝันหรือว่า ไปหานะ เดินอยู่บนหัวนอนเสียงดังเหมือนคนเดินแล้วก็ เอากระบอง กระแทกพื้นเนาะ ก็เลยมั่นใจว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณแน่นอนก็เลยมา ทำการกราบไหว้ที่ ตำหนัก อาจารย์นอตตี้นะแล้วก็ได้โชคนะครับได้โชคจาก ลูกสาวบอกให้ซื้อ63นะลูกสาวอายุเท่าไหร่ยังไม่ <laughs> น่าจะอายุ ไม่รู้จะไม่ได้ถามอายุลูกสาวเนาะ แล้วมีคนกระซิบข้างหูว่าทำไมไม่ซื้อเลขตัวที่ลูกสาวบอก แกก็เลยตัดสินใจซื้อนะ63ถูกไม่เยอะนะถูกไม่เยอะ แต่ก็ว่าเริ่มได้โชคนะก็เป็นนั้นว่าได้โชค อ่ะอีกอย่างนะเรารู้แล้วเนาะรู้แล้วว่า รูปปั้นนี่คืออะไร นะครับคือ อะไรนะ วิรุณปักโขบ่ วิรุณปักโข วันนี้ก็มี FC เดินทางมาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆอยู่ อ่ะก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เนาะขอให้พี่เขาโชคมันหมาเด้อขอนแก่นครับคนขอนแก่นนะครับเด้อ อ่ะสวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาด แนวทางนะครับแนวทางในการ ซื้อเลขรัฐบาลไทยนะครับในงวดนี้นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะ91 93 83 38เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับเลขจะมีในชุดนั่นแหละอ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ